ช่วยเอาหลบๆไปก่อนนะครับผม นะก็ ยาวพอสมควรนะครับ
อ้าวพันเจ็ดหมดแล้วเนาะอ้าวใครมีพันแปดบ้าง นะของใครพันแปดอ่าพันแปดเจริญพรจ้าพันเจ็ดเข้าก่อนนะมีพันเจ็ดเข้าก่อนมีคุณนายเข้าให้เร็ว
เดี๋ยวนี้ บางบางคนก็ใช้วิธีกรีดนะเนี่ยมีคมคมมีนะอย่าไปไว้ใจนะครับยังไงขอให้ทุกท่าน ช่วยระมัด
ก็วันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีนะเป็นวันจันทร์นะพระจันทร์เป็นมหาเสน่ห์ นะวันนี้เป็นวันที่ห้าเดือนห้านะที่เราได้มีนัดหมายกันทุกๆเดือนนะตามเดือนอย่างเดือนนี้ก็คือเดือนห้าวันที่ห้าเดือนห้านะจะทำการอาบน้ำมนต์รัตนมาลานะประจำเดือนห้า นะถ้าเดือนหน้าก็เป็นวันที่หกเดือนหกเจ็ดเดือนเจ็ดแปดเดือนแปดเก้าเดือนเก้าสิบเดือนสิบสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดสิบสองเดือนสิบสอง นะเออประกาศให้รับทราบแล้วก็ไปโน่นเลยวันที่หนึ่งมกราเป็นปฐมฤกษ์เบิกชัยปีใหม่
อย่าดันนะครับอย่าดันอย่าดัน
เออขอเจ้าหน้าที่ตำรวจปิดข้างหน้าให้นิดนึงนะกู้ภัยเอาไม่อยู่ขอเจ้าหน้าที่ตำรวจปิดหนึ่งดูนิดนึง
อย่าดันดูเฉยก่อนนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นจะได้เย็นสบายดี ไปเลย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  พี่ออกไปพี่อย่าย้อนพี่อย่าย้อนเข้ามา พี่พี่ไปเข้าทางโน้นพี่ไปเข้าทางโน้นพี่ไปเข้าทางโน้นพี่อย่าย้อนเข้ามาอย่าย้อนเข้ามา พี่อย่าย้อนเข้ามา ไปข้างหลังเลยครับ ไปโบกโบกไปข้างหลังเลยครับไปข้างหลังนะตรงนี้ให้เขาไหลออกมาให้เขาไหลออกมาให้เขาไหลออกมา ออกเลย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  ออกเลยออกเลยอย่าย้อนเข้ามา ออกเลยเลยครับออกเลยเลย ปู่เป็นลมแล้ว หลวงปู่เป็นลมแล้วเฮ้ยอย่าย้อนเข้ามาย้อนเข้ามาทำไมอ่ะย้อนเข้ามาทำไมออกไปสิครับ
นิกาตวานาบันตาเตปตาทิเนชยันโต กาปยานันนันติ
ไปอ้อมข้างหลังนะอย่าย้อนเข้ามา อย่าย้อนเข้ามามันเบียดกันเบียดกันชนให้หงายท้องหงายไส้ไปเลยใครเบียดเข้ามา